ถ้าเราอยากให้เป็นรั้วหรือเป็นกำแพงแน่นๆไปบังสายตาบังกำแพงบังลวดหนามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอย่างน้อยๆก่อน1 เมตรใช้5ถุงครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้มาอยู่ที่สวน ไผ่หลอดนะ ก็กำลังมาขึ้นไผ่หลอด300-400นะทั้งหมด400มีไผ่เงิน100ไผ่หลอด300ครับ อันนี้คือไผ่หลอด ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนก็เอาไปทำเกี่ยวกับ เป็นกั้นไปแต่เป็นเขาเรียกว่าเป็นรั้ว มีชีวิตนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะได้หลอดไปดูดน้ำได้ด้วยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ของคนที่ต้องการก็คือว่าเอาไปทำเป็นที่กั้นเป็นกำแพงมีชีวิตกำแพงสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับเป็นบังบ้านบังพวกที่เป็นลวดหนาเป็นกำแพงที่มันแลแข็งๆเงี้ยให้มันซอฟให้มันนุ่มนวล เนาะลืมไปขอโทษทีบางคนเขาไม่อยากให้เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวมัน ลืม <laughs> แล้วคุณก็ลืมด้วยอ่ะทีนี้ก็จะกลายเป็นว่าเอาอันเนี้ย ไปทำเรื่องของการให้มันนุ่มนวลมากกว่านะครับทีนี้ตัวนี้นี่กับตัวไผ่เงินนะนี่ไผ่เงินทีนี้ถามคนทำงานระหว่างไผ่เงินกับไผ่หลอด อะไรขายดีกว่ากันครับคุณพี่ครับ
ไผ่หลอดครับผม
ไผ่หลอดได้ดีกว่าเนาะ
ไผ่หลอดมันไม่ขาดเลยครับ
ขายดีกว่า
แต่ละเดือน ได้ดีกว่าครับ
อ๋อตัวไผ่เงินนี่ถ้าเราจะปลูกแล้วเนี่ยเอาปีหนึ่งขุดได้กี่ครั้งนี่
ปีหนึ่งได้ครั้งเดียวครับ
เลอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วอันนี้อ่ะ
ปีละ2 ครั้งครับ
ปีละ2 ครั้ง
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ดีกว่านะปีละ2 ครั้งเนาะ
ครับ
แสดงว่าไผ่หลอดมันเติบโตเร็วนะไอ้นี่น้ำท่วมตายไหม
ไม่ตายครับ
อันนี้ก็ไม่ตายนะอย่างนี้ดีกว่าน้ำท่วมก็ไม่ตายนะครับ แล้วเราก็อะไรนี่คือหลังจากเราเอามาใส่ถุงแล้วเนี่ยเลี้ยงไว้กี่วันถึงจะสามารถขายได้เนี่ยเอามาอัดอย่างเงี้ยกี่วัน
ก็ประมาณ 20 วันครับ
20 วันก็ขายได้แล้ว
ครับให้มันออกนอก่อนครับ
อ๋อออกใบออกหน่อให้มันเรียบร้อยแล้วประมาณ20 วัน
ครับ
นะทีนี้เรามาดูการผลิตตรงนี้กันค่ะมาดูการผลิตไป อันนี้คือขั้นตอนการผลิตครับหลังจากที่เราได้ขุดมาแล้วนะครับก็มาตัดแต่งนะครับพอได้มาใหม่ๆเนี่ยเขาขุดเนี่ยนะครับมันก็ยังมีดินมีอะไรอยู่ก็ต้องมาฟันมาอะไรเพื่อให้สามารถที่จะยัดใส่ตุ้มใส่ถุงอะถุงขนาด6 คูณ 12ครับแล้วก็วัตถุดิบหลักก็คือขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวตอนนี้มาเขาเรียกว่ามหาวิกฤตคือมันแพงมาก แพง
22,000
22,000 23,000แล้วเดี๋ยวนี้นะ 6 ล้อหนึ่งอ่ะ
สองคันกับ 20,000 10 ล้อ 24,000
10 ล้อ 24,000นะดูดีครับนี่คือการที่มันขึ้นแบบเขาเรียกว่ามันไม่รู้จะลงแล้วล่ะนะแต่เดิมมามันแค่ประมาณกี่พันละ 4,000 ได้ไหม
แต่ก่อนนี้โอ้แต่ก่อนเทียมที่แรกเลยแค่ 3,000
จาก 3,000 กลายเป็น 24,000อ่ะเอามันขึ้นมาแบบทีนี้ราคาขายมันไม่ได้ว่าดีเหมือนเดิมมีแต่เท่าเดิมขึ้นก็ยาก
มาขึ้นปีนี้แหละ โควิดนี่แหละ ไม่ ขึ้น
มีแต่ของเรามันไม่มีขึ้น
กูมาขึ้น
มีแต่จะลงจะขอลง
1,300ถุงเฉพาะถุง
นั่นเห็นไหม
กระสอบนึง เสือกนี่แต่ก่อนนี่ซื้อ
อ่ะ
250อีก270
เชือกก่อนสองอะไรนะ150เดี๋ยวนี้กลายเป็น270เชือกนะแล้วเมื่อกี้บอกอะไรนะอีกอย่างหนึ่ง
ถุง
ถุงเดิม
แต่ก่อนนี้มันแค่1,200 เดี๋ยวนี้ไอ้1,350
1,200 1,350อะไรก็ขึ้นหมดพูดง่ายๆนะแต่ราคาไม่ขึ้น ราคาไม่ขึ้นแถมมาออดๆขออีกอ่ะบางทีก็เพราะว่าเขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีมั่งอะไรบ้างนี่ก็คือปัญหาของผู้ผลิตครับ
ขึ้นไม่ได้ แถมเอาแถมเอา
เราก็อาศัยแถมเอาเนาะ นี่คือนี่เขาเตรียมพร้อมใส่แล้ว
อันนี้ต้องตัดซะก่อนตัดก่อนตัดแบบนั้น
นี่เตรียมพร้อม ตัดให้สวยตัดให้สวยแบบนั้นแล้วก็พร้อมใส่ นะนี่วิธีการก็คือว่าอันนี้ไม่สามารถตอนได้นะตอนกิ่งไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
ตอนกิ่งไม่ได้ใช้วิธีขุดอย่างเดียว
แบ่งไว้แบ่งไว้เวลาเรา
แบ่งไปเรื่อยแล้วก็ขุดไปเรื่อยนะครับเอานี่คือเขาเรียกว่าโรงเรือนการผลิตนะครับปีหนึ่งเนี่ยป้าเคยคิดไหมว่าทำเท่าไหร่เนี่ยประมาณถึง 20,000 ต้นได้ไหม 20,000 ถุงได้ไหมต่อปีทั้งหมด
ทั้งหมดละ คงจะได้อยู่ตอนนี้มัน
ประมาณ 20,000 ได้ 10,000 กว่าต้นนะ ทำมา 30 ปีนะ
ได้อยู่
แหมเก่งจริงๆแล้วตัวเงินนี่กาตัวนี้สมัยก่อนนี่อะไรเริ่มมาก่อนหรือพอๆกัน
เงิ
เงินเริ่มมาก่อนเหรอ
นก็ใส่น้ำเต้า
เริ่มก่อน แล้วเงินนี่ก็ เอาไปประดับเหมือนกัน
จ้ะ
อ๋อเงินก็ไอ้นี่มันมาทีหลัง
จ้ะ
แสดงว่าอันนี้ก็ร่วม 30-40 ปีแล้ว
แต่สมัยส่งลูกเรียนนี่แหละ
ฮะ
สมัยส่งลูกเรียนนี่แหละ
ก็แสดงว่าอย่างน้อย 30-40 ปีนะ โอ้โหนี่คือผู้ผลิตนี่คือตอนนี้ปัญหาอุปสรรคของเราปัญหาของเราคืออะไรวัตถุดิบแพงใช่ไหม วัตถุดิบราคาแพงปัญหานะ ขายนี่ไม่มีปัญหาใช่หรือไม่คือ
ขายกันใช้ราคาเดิมอยู่
มันของมันขึ้นแต่ว่ามันขายได้เนี่ยขายได้แน่นอนแต่ของทุกอย่างขึ้นหมดมันไม่ได้ขึ้นราคาพูดง่ายๆนะ
ใช่
มันไม่ได้ขึ้นราคาแต่การขายหมายความว่าโอ้ยถ้าฉันมีก็ขายไม่ออกไม่เคยมีปัญหาตรงนั้นใช่หรือไม่ ไม่คือขายหมดเอาง่ายๆนะภาษาง่ายๆคือขายหมดแต่ขายกำไรน้อยลง เพราะค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันขึ้นหมดทั้งแต่พนักงานสมัยก่อนค่าแรงคนงานก็คงถูกๆมั้งเดี๋ยวนี้
ราคานี้แหละ
เลย
ไม่
เอาใจใครว่ายืนราคานี้มานานแล้วเพื่อง่ายเรื่องค่าแรงอะนะ
เพราะว่างานเหมาสร้างอะไรมันก็300
โอเค อ๋
เขา เมางานเหมาสบายทำเสร็จ
สบายเราไม่ต้องคุม
พักเดียวก็เสร็จแล้วแล้วเขาเสร็จแล้วเขาก็พักผ่อน
นอนได้อะไรพักได้แล้วไม่ต้องคุมพูดง่ายนะนี่คือไผ่หลอดครับถ้าท่านใดอยากจะ
นอนได้
search อินเทอร์เน็ตคือพันธุ์นี้คือ Himalaya Calamus SP S คือสปีชีส์ยังไม่รู้สปีชีส์นะครับ Himalaya Calamus ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแปลงที่เขาปลูกไว้เพื่อการขุด นะครับขุดเอาไปทำเป็นไม้ประดับเป็นหลักที่นี่นะครับแต่เราก็สามารถจะทำเป็นหลอดได้ทีนี้เราจะมาดูที่ว่าถ้าเกิดเราปลูกเป็นหลอดเนี่ยมันจะโตขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ อ้าวนี่เอาอันนี้สักอันหนึ่งเนาะ ลองดูสิ อ้าว นี่ครับนี่ครับไผ่ ชนิดนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็อาจจะหนาหน่อยจริงๆมันต้องใช้ส่วนปลายจริงๆอะนะจริงๆควรจะใช้ส่วนกลางถึงปลายเนี่ยครับ ก็สามารถทำเป็นหลอดได้นะครับ นี่คือตัวที่เราจะปลูกทีนี้ระยะล่ะก็ประมาณ80เซนครับ80คูณ80ถ้า80คูณ80เนี่ยมันจะได้ไร่ละ 2,500 ต้น1ปีเขาจะขุด2ครั้ง นะครับขุด2ครั้ง1กอที่เขาจะขุดได้เนี่ยประมาณ1ถึง3 1ถึง3ถุง แสดงว่า1ปีขุด2ครั้งก็คือได้ประมาณ2ถึง6ถุง เราเฉลี่ยเอา4ถุงพอ4ถุงคูณด้วย ไร่หนึ่ง 2,500 ก็คือไร่ละ10,000ถุง ฟังทันเนาะ เอาอีกทีนึงนะเราปลูกระยะ80คูณ80คือไร่ละ 2,500 ต้น พอ 2,500 ต้นเนี่ยเราปลูกไปอย่างเงี้ยปีนึงขุดได้2ครั้ง1ครั้ง1กอเนี่ยได้1ถึง3ถุง แสดงว่าได้ปีละ2ถึง6แต่ลุงกลมเฉลี่ยเอา4ถุงพอ4ถุงคูณด้วย 2,500 ก็คือปีละ10,000ถุงครับ ปีละ10,000ถุงตอนนี้ปัญหาก็คือเมื่อกี้เราฟังแล้วเรามาย่อยอีกทีหนึ่งคือไม่มีปัญหาเรื่องการขาย ปัญหาที่เจอทุกวันนี้คือค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับตั้งแต่เรื่องถุงเรื่องแต่เรื่องกระสอบ ก็คือเรื่องของถุงไอ้6คูณ12อ่ะถุงพลาสติกดำอ่ะ เรื่องแต่ ตัวขุยมะพร้าวนี่คือหลักแต่ดีอย่างหนึ่งป้าก็บอกว่าเรื่องค่าแรงเนี่ยยังพอคุมได้อยู่ อันนี้คืออุปสรรคปัญหาและอุปสรรคของการผลิตตัวไผ่หลอดนี้แต่งานของมันเนี่ยดูแล้วเนี่ยป้าแกทำมา30 ปีแล้ว นะ30 ปีเนี่ยไม่ไปไหนหมายความว่าก็ยังไปได้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะก็ยังไปได้แต่ทีนี้ที่จะเจอปัญหาซึ่งเราเองป้าไม่ได้พูดถึงก็คือคนที่จะมารับช่วงต่อเนี่ยตอนนี้เฉพาะป้าเองก็ลูกไม่มีเลย ลูกไม่มีไม่มาเอาพวกง่ายไปทำงานอื่นกัน นะเขาอาจจะดีกว่าหรือว่าเขาไม่ชอบวิถีชีวิตอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ก็คือเรามาเล่าสู่กันฟังว่าชีวิตชาวสวนไผ่เนี่ยบางท่านลูกไม่มาต่อยอดไม่มีการมารับช่วงเนี่ยก็จะล้มตายหายไปก็กระซิบบอกหน่อยบางทีท่านก็อยากขายที่แล้วเนี่ยมาเราคุยไปคุยมาก็อยากขายที่แล้วนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมก็ดูแล้วลูกไม่ได้มาเอาอะไรก็ว่ากันไป อ้าวอันนี้ก็ลุงกลมก็ให้ข้อมูลเรื่องของไผ่หลอดนะแล้วก็เรื่องแนวคิดต่างๆที่จะถ่ายทอดสู่กันฟังครับการใช้งานนะครับเวลาผู้เอาไปใช้งานเนี่ยถ้าเราอยากให้เป็นรั้วหรือเป็นกำแพงแน่นๆไปบังสายตาบังกำแพงบังลวดหนามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอย่างน้อยๆก่อน1 เมตรใช้5ถุงครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้แน่นเปี้ยจริงๆ1 เมตรใช้6ถุง นะครับ1 เมตรใช้6ถุงนะครับแต่ว่าเกิดเราปลูกอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะอยู่ที่ค่อนข้างแน่นพอสมควรนะครับนี่จะเริ่มขุดได้แล้วนะนี่ เริ่มขุดได้แล้วการดูแลรักษาก็ง่ายครับก็ใส่ขี้ไก่นะครับแล้วก็มีน้ำ นะน้ำมีค่าให้ดีและตัวนี้ทนด้วยนะนี่เห็นไหมครับนี่ขี้ไก่นี่เห็นไหม น้ำท่วมก็ไม่ตายแต่ว่าท่วมไม่ได้ท่วม2 เดือนนะก็มีการท่วมแบบเป็นครั้งเป็นคราวเป็นชั่วคราวไปความสูงที่เราจะปล่อยเนี่ยเวลาเราจะใช้งานนะครับก็มันอยู่ที่แต่ละคนแต่ว่าถ้าเกิดเราจะให้บางตาจริงก็ประมาณร่วมๆ2 เมตรละครับ เนี่ยดูเขามันจะสูงกว่านี้อีกหน่อยนะครับประมาณนี้นี่ประมาณ6 เดือนนะ นี่คืออายุของ6 เดือนดูมือนะดูมือลุงกลมนะ เนี่ยครับดูมือลุงกลมความสูงจะประมาณนี้ถ้าเราปล่อยให้เป็นปี หมายความว่าหลังจากเราปลูกไปเป็นปีเราอยากให้มันแน่นให้มันสูงนะครับก็จะถึง2 เมตรกว่า แล้วเราก็ตัด จะต้องมีบันไดปีนแล้วก็ตัดเป็นกำแพงเลยนะครับเราก็มีหลายที่ที่ไปดูมาก็สวยครับมันจะแน่นมากเลยและตัวนี้นี่เป็นไผ่ evergreen นะถ้าเมื่อไรเราให้น้ำมันจะไม่ใบร่วงนะซึ่งบางครั้งเนี่ยเราดูในชีวิตคนเมืองเนี่ยใบร่วงนี่เรื่องใหญ่นะเพราะว่ามันไปเข้าบ้านคนอะไรพวกนี้แต่ตัวนี้ถ้าเมื่อไรเราให้น้ำนะจะใบไม่ร่วงนะครับเป็นไผ่ evergreen นะครับก็เป็นเรื่องดีครับ อ้าวลุงกลมฝากให้รู้จักครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบพระคุณนะครับนี่คือไผ่หลอดครับ